การรักษาฝ้าของเธออะณปัจจุบันอะ
อ่า อ่า
เธอรักษาฝ้าด้วยเลเซอร์ปะ
ไม่
ตามนี้ร้อยคนเนี่ยจะเจอคนเป็นฝ้าสักหนึ่งคนโดยเฉพาะเพศหญิงจะเจอมากกว่าผู้ชายอายุที่เริ่มเจอเนี่ยจะเจอที่อายุประมาณสักสามสิบบวกขึ้นไปเหมือนที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกเลยเพราะฉะนั้นฝ้าไม่ใช่เรื่องของวัยรุ่น
อืม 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 ใช่ <chuckles> ถูกต้อง ไม่ใช่จ้ะ <chuckles> ปัจจุบันเราพบแล้วว่ามันไม่ใช่แค่
เออ
ยู วี อย่างเดียว
อืม
ตัว visible light หรือว่าแสง
ที่เรามองเห็นกันได
อย่างเงี้ย
้
อย่างเงี้ย
อืม
สามารถกระตุ้นทำให้เกิดฝ้าได้
พ่อแม่เราเป็นฝ้าเราประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นฝ้าได้
อ่า ใช่สิอ่าอ่าอ่า
แล้วพวกนี้มันชอบเกิดจากครีมที่แบบอุ้ยทาหนึ่งคืนแล้วหน้าใสเลยผ่านไปประมาณสามเดือนหกเดือน
อ่าอ่าอ่า
แล้วเสร็จปุ๊บอะ
มันจะค่อยๆคล้ำขึ้น
คราวนี้เธอจะคล้ำแบบรูปนี้เลยถ้ามีโอกาสเข้มขึ้น
อืม
จะทำอยู่ไหมคนไข้ร้อยคนไม่มีใครทำเลย
<laughs> ใช่ เพราะนั่นคือจุดตายของคนไข้
ทำไมอ่ะ
เพราะคนไข้ไม่สนใจเรื่องปัจจัย คนไข้
คนไข้อยากจะรักษาอย่างเดียว
รักษาอย่างเดียว ฝ้าเป็นโรค เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่วันนี้เข้ามาดู Skin Talk ของเรา และพบว่าผมหรือพี่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาของฉันผ่านเลยนะจ๊ะ
อืม